Are you? I'm fine. สวัสดีนะสบายดีสุขุสุขคนนะคะเนาะ <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เปิดรับวันเดียว พระแม่รัศมี องค์ที่เป็นกระแสโอ้แฟนได้รับแฟนมาหลายราย ขอเงินได้รับ ได้เงินของานได้งาน รอบนี้เปิดรอบ วันนี้ขนมสดใหม่ว่าง30ท่าน
Anna, vill du ha någon hylla uppskruvad här då?
Ja, du som köper den.
Anna, det till dig.
Ja, bara skruva då. Jag vet inte. Vart. Eller jag måste rensa den där första. Hur ser ut? Vad tycker du? Eller hur?
Mm.
Mm.
Jodå, köpte lite blomhyllor tänkte jag.
Mm. Du kan rensa den först.
Ja, slut det. Jävla batteri.
Min är starkare också. Min är 18, den här är på 14. Framsidan då? Inget borrande.
Jag vet inte. Jag måste fixa bort den där först.
Var det där veteranerna?
อืม Ska du?
Ja, 12 kilo tippar jag. Det ska ju bli 20 grader varmt.
เตรียมธูปเก้าดอกนะ เตรียมธูปเก้าดอก ไม่มีธูปพนมมือได้ค่ะ สวดมนต์ดังนี้สามจบ
Vad gör det? พระ
อืม ธูปเก้าดอก นามสกุล
Ja.
พระพิฆเนศ ข้าพเจ้า นางสาวนงสายสายผาด เกิดวันที่ 21 พฤศจิกายน 2525 ขอองค์พระพิฆเนศโปรดรับของถวาย ข้าพเจ้าได้เตรียมพวงมาลัยหนึ่งพวง น้ำแดงหนึ่ง นมหนึ่ง และ <coughs> หมูหนึ่งคู่ หมูหนึ่งคู่ แล้วก็เป็นชุดประทานพร โดยให้มามูออนไลน์เป็นผู้ถวายและขอพรแทนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์พระพิฆเนศ ด้วยจิตที่ศรัทธา ขอองค์พระพิฆเนศโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า ได้เงินเข้าบัญชี 2 ล้าน ภายในปีนี้ และขอให้พรนี้ได้ <coughs> สำเร็จ ได้สำเร็จไวขึ้น สาธุ ต้องประสบความสำเร็จ สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om Sri Ganesāya namaha. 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 Om Sri Om Sri Ganesāya namaha. Om Nesāya namaha. Om Sri Ganesāya namaha. Om Sri Ganesāya namaha. Om Sri Ganesāya namaha. Namo me องค์พระแม่ลักษมีผู้ศักดิ์สิทธิ์ Dīpe thūpabhānaṃ sakkāravandānaṃ Bhayannaṃ so bhojanānaṃ saparivāraṃ udaṃ varaṃ āgañchatu paribhuñjantu sabbuddhati hitāya sukhāya santi devānaṃ tepi tumhe anurakkhanti. Āgañchāya āgacchāhi māmi mā mā. ข้าพเจ้า วันที่ 21 พฤศจิกายน 2525 ขอถวายดอกบัวแปดดอก นมหนึ่งขวด นกฮูก ชุดดวงมหาเฮง กวักเงินเข้าบัญชี สร้อยนกฮูก <coughs> โดยให้มาโมออนไลน์เป็นผู้ถวายและขอพรแทนข้าพเจ้า ขอองค์พระแม่รัศมีโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าประสบความสำเร็จด้วยเทอญ ตั้งใจอธิษฐาน ประสบผลและสำเร็จไวขึ้น ไวมากขึ้น
Ska jag ta på jobbet idag eller?
Ja, det hinner ni inte. Ja, det hinner ni inte. Börja snart.
Anton?
Ja?
Är du hungrig?
Nej.
Nej.
Har du been duscha?
Ja.
Anton också ska duscha.
Vad heter den här? Vad står det den heter?
Vad heter den?
Chin Pao.
Säg. Shumbao.
Chin Pao.
Shumpao.
Mm.
<coughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ อ้าว นี่ก็ได้เนาะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ <coughs> วันนี้วันไหน อ้าว แดดไปไสเบิดละบาดที่นี่ ว่าหันแดดอยู่ แดดเสียแล้ว เฮ็ดงานคือเก่าละค่ะ มื้อนี้ทำงานเหมือนเดิม สวัสดีนะคะ
Alla ni som